จึ๊บ จึ๊บ ลงเอาน้ำดื่มทุกคนเลย ลงเอาน้ำดื่ม ย่างลงตึก ย่างลงทางบันได อันนี้ เฮ้อ ลงทางบันไดทุกคนเอ้ย อย่างเนาะ โอ้ย เหรียญหล่นเนาะ เหรียญหล่น เหรียญบาท หยอดเอาน้ำ เหรียญบาท เหรียญบาท โอเค ฮัลโหล เย็นดีไหมยาย ลมโชยมาเย็นดี โอเค ตอนนี้เราก็ลงมาฮอดถึงข้างล่างเลย โอ้โห ขยะเต็มไปหมดเลย เต็มเลยทุกคนเลย โอ้ เด็กๆ เยอะแท้วะ เด็กๆ เด็กๆ เยอะจังเลย อยู่โรงซักอบรีด ฮะ เด็กๆ เสียงแซวๆ อยู่ มาเอาน้ำทุกคนเลย เดี๋ยวหลบรถก่อน เดี๋ยวเน็ตเจ๊ง ก่อนอื่นเราก็สิมาเอาน้ำดื่ม คน น้ำดื่ม ตึ๊บ โอ้โห เปิดฝาก่อน เปิดฝา เขากดหยอดเหรียญเข้าไป เหรียญบาทหนึ่ง ตึ๊บ หยอดเอาน้ำ บาทหนึ่งหรือ 2 บาทนี่แหละ น้ำก็ซื้อ ซื้อทุกอย่าง เต็มไหม บาท 2 บาท ตืด ตืด บาทหนึ่ง โอเค 2 บาท อาจจะมีค้างไว้ ธรรมดามันลิตรละบาทนะ ของคนอื่นเขากดค้างไว้ มันก็เลยเต็มใบ โอเค เต็มพอดี เต็มแล้ว โอเค เต็มแล้ว เต็มแล้ว ได้บ่4 ลิตร 3 ลิตรหรือ4 ลิตรประมาณนี้ น้ำก็ซื้อ ข้าวก็ซื้อ ออกก็ซื้อ นี่สิเป็นลานหม้องจอดรถหม้องลงซักอบ โอเค รถ ข้ามถนน ช่วงกลางวันก็เงียบๆแหน่เพราะว่าคนเขาไปทำงานเนาะ มีแต่เราว่างงานบ่ได้เฮ็ดหยังทุกคนเลย จุดนั้นก็มีจุดตรงอะไรนะตรงร้านกับข้าวอะ
น้ำอะไรละกะลอน อ่ะ
จุดนั้นก็มีกดน้ำดื่ม
อ๋อตรงนี้ไม่ชอบตรงนี้สกปรกอ่ะ
โอ้เปล่าอันนี้ก็เคยกดอยู่พอดีลองเปลี่ยนที่อื่นบ้าง
มันหลายคน
อันนี้คนเยอะตรงนั้นมันก็
คนเยอะมันยายยังไม่ชอบเลยตรงนี้มันไปไม่ไกลไม่ไหว
ครับครับ
มันหลายคนมันก็ไม่ค่อยดีอ่ะ
โอเค ตอนนี้เราก็มาแล้ว นี่น้ำดื่มกูเลย อยู่น้ำเติบเลย4 ลิตรได้มั้งถังหน่อย จะเมื่อยตอนนี้แหละตอนนั้น เดินขึ้นตึกนี่แหละ ขึ้นบันได ขึ้นบันได ชั้น 3ขึ้นมาชั้น 3แล้วเนี่ย 3ได้หอบหนึ่งแล้วทุกคนเลย ฮะ แต่น้ำอย่างเดียวก็เมื่อยแล้ว ชั้น 4นี่ น้ำไม่หยดว่ะ เป็นน้ำเปล่าพอดีให้มันหยด เพราะยังเป็นน้ำสกปรก โอเค ถึงแล้วชั้น 5โอเคกันแล้ว